สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจากที่สร้างผลงานนั้นยอดเยี่ยมด้วยการคว้าอันดับ แปด ของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศตุรกี ซึ่งขณะนี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ เ, เรียกนักตบลูกยางสาวไทยเข้าแคมป์ เก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมไปลุยศึกใหญ่ สาม รายการประกอบไปด้วย รายการ AVC Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหานี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์ แล้วก็ต่อด้วยอาเซียนกรังปรี สองพันยี่สิบสอง วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมา และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือศึก ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ซึ่งทั้งสองประเทศนี้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักตบสาวไทยพร้อมเบอร์เสื้อ รวมทั้งผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ประจำทีมออกมาแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นชุดใหญ่ของทีมสาวไทยเลยทีเดียว โดยนักกีฬาที่เรียกเข้ามาเก็บตัวทั้งหมด ยี่สิบห้า คนดังต่อไปนี้ วิภาวีสีทอง หมายเลขหนึ่ง ปิยะนุช แป้นน้อย หมายเลขสอง พรพรรณ เกิดปราชญ์ หมายเลขสาม กัปตันทีมนะครับ ทัดดาว นึกแจ้ง หมายเลขสี่ กันนิกาทิปโชติหมายเลขหก วัชรีนวลแจ่ม อันนี้ยังไม่ได้ระบุหมายเลขนะครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ หมายเลขเก้า กัตติกาแก้วพิน หมายเลขสิบ คัทลีปิ่นสุวรรณ หมายเลขสิบเอ็ด หัตถยาบำรุงสุข หมายเลขสิบสอง ณัฐธิชาใจเสน หมายเลขสิบสาม สุทัตตาเชื้อหูหลิม หมายเลขสิบสี่ แก้วกัลยากมุลทลา หมายเลขสิบห้า พิมพิชยากกรำ หมายเลขสิบหก ทิชายาบุญเลิศ หมายเลขสิบเจ็ด อัชราพรคงยศ หมายเลขสิบแปด ชัชชุอรโมกศรี หมายเลขสิบเก้า สุภัตราไพโรจน์ หมายเลขยี่สิบ ธนัชชาสุขสด หมายเลขยี่สิบเอ็ด ณัฐพรสนิทกลาง หมายเลขยี่สิบสอง สิริมามานกิจ หมายเลขยี่สิบสาม ทิชกรบุญเลิศ หมายเลขยี่สิบสี่ สศิภาพรจันวิสูตร หมายเลขยี่สิบห้า วิมลรัตน์ธนพันธ์ หมายเลขยี่สิบหก และลำดับสุดท้ายก็คือน้องยูฟ่านะครับ ขอแสดงความยินดีน้องยูฟ่าด้วย ดลพรสินโพ หมายเลขสามสิบห ขอขอบคุณข้อมูลความเคลื่อนไหวนี้จากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องลุงโจ Sports วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ